มามา
มาครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหป่านนี้ใส่สวยปลาตะเพียนครับดอกนี้ครับ พ่อกันตอนเช้าวันนี้ ลงแหครับ
สวัสดีครับ <laughs> ผมก็มาฮอด
เพิ่งมาฮอดครับ
คนแบบคนหลายวะให้ยังไม่หลายเลยเนาะ
คนยังมาให้ไลน์นะครับกำลังเริ่มมากัน
เพราะว่า มื้อนี้ฟังย้อไหลนะครับ ฟังย้อไหล
ฟังยอ
นะเบิ่งแห่ฟังอยู่เท่านึงนะครับตอนนี้มันยังช่วงเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับ
เออ เออ
แต่การรอเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับแปลไม้เขาอยู่หมันบ่
นะครับทีมงานมาทุกคนครับ รอเบิ่งครับรอเบิ่งแห่ฟังมาหลายปานไหนครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สะพานสวัสดี สวัสดีครับ
วันนี้แบ่งโซนยอยออยู่ฝั่งทางนี้นะครับ นี่กำลังเริ่มมากันครับ ใส่ปลากะตัวงาม สวัสดีครับ อ่ามาเจอกับ ทีมงานราชันรอปลาครับวันนี้มาลง ทั้งนี้ทีมงานยอครับ
งานยอค่ะทีมงานยอล้อป่ากับราชันค่ะ
อ่า รอปลากับราชันครับ
ระวังระวังเซียนแหกับเซียนยอวันนี้ดันกัน
<laughs> ครับ <laughs>
<laughs> เบานิ้ว
มันมากันทุกคนนะครับวันนี้
ค่ะเบานิ้วก็คือเซียนแหนะคะทีมงานออนซอนเดย์เขาเซียนแห
ครับ ครับ
แต่ทีมงานล้อป่ากับราชันจะเป็นเซียนยอค่ะ
ครับ
มาลุ้นกันว่าผู้ใดจะได้ป่า
ครับวันนี้มันมากันทุกคนครับ
จ้ามันมันมวนมวนๆค่ะ
นะครับทีมงานเริ่ม เตรียมพร้อมความพร้อมแล้วครับ ครับเตรียมความพร้อมกันแล้วครับ รอรอครับรอเวลาครับ พัน
เออคนละป่าเมียมาเลยคนละ
บัด
จากนั้นก็ป่าผัวสบอป่าผัวสบอซะแล้วนะรอกันมา
ครับทีมงานเริ่มห่างแหแล้วครับ อ้าวเตรียมแหพานอ้วน
ใจ
ห่างแห
กินแล้ว
ครับ
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมือไอ้จากนั้นก็ป่าผัวสบอป่าผัวสบอซะแล้วนี่
ไปทีมงานมาเพิ่มอีกครับ
ป่าแล้วมาแล้วมันน่ะท่านก็เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาหมดแล้วเหรอ
เบิ้งเบิ้งข้างหลังครับเบิ้งข้างหลัง
เฮ้ย คนชอบอัดครับ
ทีมงานคนชอบอัด
เออ
ลงประจำตำแหน่งด้วยนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่เอาเรื่อง
โอ้นั่นดิ
เรื่องเปิดนะครับของ
ปลาหกตัวเจ็ดตัวตั้งแต่ร้อยมา
ในเรื่องการเปิดอยู่กับผู้
เพิ่นเปิดแล้ว
รับเหมาบอนะครับ
ไอ้เหี้ยวันตอนนี้
เออ
เวลาเท่าไหร่
มันเปิดแล้วแล้วครับตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าแถวบ้านตัวไหน
พากันเตรียมพร้อมมาแล้วครับ
เตรียมความพร้อมครับ
ร้อยมาทานแล้วนะบ้าน เลยลาบได้ต้มอยู่ได้นะพวกกลางปี
โอเค เตรียมความพร้อม ทำอีกทำอีกทำอีก อีกเออ
ยังลงไปอยู่ ยังลงไปว่าแนะนำ
กลับคืนมามาหาสะดุ้ง โอ้ ตัวสองร้อย
เอา อ๋อบานแรกมาแล้วครับ เอา
เป็ด ตายเป็ด เป็ดหามองไปแล้วบัดนี้เนี่ย
มาแล้วครับบานแรก
ไปไปวันนี้
พี่ฮันละฮันละ
ตะคอนไปเลยวะ ตะคอนเดี๋ยวดิ ตะคอนเดี๋ยวตะคอน ตะคอนค่ะลูก
เออบาทแรกครับสวยงามครับ
ป้าตอนนี้ยังสวยงามเลยค่ะท้องโตเลย โอ้ตะคอน
บาทแรกสวยๆครับ
ไปเอามาอยู่
ป่านนี้ใส่สวยๆครับ
ใส่งามอยู่
ใส่งามเอากระมังกระมัง กระมัง ไป ครับ ปลดใส่กันปลดใส่กัน
ถ้าเบิ่งตาบ้านเด้อ
เอาพานบาทเอาคืนแล้วครับ ปลาไหนไงครับ
นี่แกปลานิ้นตัวงามมา ปลานิ้นตัวใหญ่ดีเนาะ ตะวันเอาใส่ไหน พี่เด้อตะวันเอามาพี่ยายฝนไปท้ายายฝนมาปลดเด้อ ไปตรงน้ำลูกคน ปลานิ้นเนี่ย
ตอนนี้ใส่งานใส่เอาละไปสามสี่ตัวเนาะ
ว่าบ่ ว่าเขาแล้ว โอ้ยปลานิ้นตัวใหญ่
ช็อตเด็ดครับ ครับ ตัวสวยครับ โอ้โห
มาแรกครับ
มาแรกครับ
แหแรกแหแรก
แหแรก นี่แหละครับ ช็อตเด็ดครับ ไปไปไปคนแรกคนแรกคนแรก
ใส่โลละแปดสิบ
เดี๋ยวอีกพักชั่วโมงเตรียมตัวเลย
เอาแกเขาอยู่ไหนยายฝนนะ
แห่แห่แห่นี่ เออ อ้อน
กระมังเดียวของกระซับ
อ้อนดึงให้ถึง
พาลูกเจ้าเล็กย่างอ้อมซ้ายดีกว่า ไอ้ป้าน้อยมันย่างอ้อม
ครับ มานิ้วจัดมานะครับ มีรุ่นมีรุ่นครับมีรุ่น
โอ้ยเนาะมีของเนาะ
มาครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหป่านนี้ใส่สวยขาตะเพียนครับดอกนี้ครับ
ไอ้
ขอพูด
นี้
ขอพูด
ขึ้นเครื่องไปยังอยู่ ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงนี้ดีกว่ามาไปเนี่ย เอาไปที่ร้านจ้ะ
ว่าขึ้นไปเครื่องเออมันไง เนี่ยอันนี้มันยากเลย
ยากยากยาก
ครับ บานแรกเบ้านี่ ใช่สวยๆนะครับ
คนเอาถุงปุ๋ยใช่เด้อ
อ่าครับผ่านบ้านก็ได้ ยี่สกใส่สวยๆขึ้นมาเรื่อยครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่ากระชังสิพ่อใส่มาครับตอนนี้
ไปได้ตะคอน ตะคอนเอาตัวที่ขึ้นมาก่อน
กระชังที่เต็มแล้วครับ อ้วนขึ้นมาอีกแล้วครับ พี่ปลาบึกเขาคือว่าเขาอะ
โอ้ย คือดิ้นคือหลุดเนื้อ
โอ้โห ถือบ่แล้วสั่นนัดว่าถือบ่ไม่ ปลาไข่แหมูข่อย
แหเราเราอยู่เนี่ยเราวานลงมังผมดึงขึ้น
ไอ้นิ้วแต่
เราวานลงมังดึงขึ้นมา
แต่ขวัญบ่ใส่หดถือปะ
โอ้กระสังนั่นนี่นะ
ไอ้ฝนปลดไป ไอ้ฝนปลดปลาปลดไป ลุงบ่ได้ก็ขึ้นไป
ฮะต้นนาดึงไปเลย
คุยบ่พี่จะคุยบ่
ฮะ
คุยบ่มีมาไว้ใส่เดี๋ยวจะมาได้ยางไปปวดปุ่นหนังเนี่ย
ลุงคุยอยู่ตั้งไหนได้ฝนกว่า
เรือบ่
ถุง
เรือขาวของใครน่ะอยู่ขาประเทศน่ะ
อยู่ดิวะ
ถุงยามใส่ข้อยาเพิ่ม
แต่
ยามใส่ข้อยา
ผมอยู่นี่ป่ะ
คุยเขียว
ไปเลย
พอ พอ ไอ้เอาเข่งเนี่ย
เข่งไปตั้งไว้ให้
เอาเข่งมาพอ ไอ้เด็ดเข่งแม่แล้วปวดปากยังไม่ได้ย่างไก่กัน เอาวางลงน้ำเลยก็ได้ แม่นั่งแม่นั่งนี่แหละง่ายๆไว้ มา ปวดสมอง ปวดเป็ดจับ
นะครับตอนนี้
หลายบาทแล้ว ที่ของไทยได้
เอาหลายเที่ยวแท้
โอ้ ไปแล้วไม่ไม่ อ่า สวยปล่อยมันลงก่อนปล่อยมันลงไปเนี่ยเออ
แล้วนี่ผมมีแขวบ่แล้วมีแขวบ่ล่ะ ตรงกลางเลย
ตรงกลางมาไหม
แล้วมาปลาลงใส่กัน
เออ ครับ เก็บแต้มมาเรื่อยครับ
ปลาบึกไม่เหลือ
ปลาบึกว่ะ
ปลาบึกละ ปลานิ้นเข่าเนี่ย
เอิ้นพนักงานมาล้างแห
เอาไปยี่สอง
เล่นไปเล่นมาอยู่
เนาะ ปากนี่เข้าดี
ปลาจะเพี้ยนรุ่นนี้
ฮะ บ่อยู่
ใส่กระไดออกคุกคอ
เอา เดี๋ยวเชือกแดง
อันนี้ใส่สวยๆ ใหญ่แท้ครับ ของใหญ่ <laughs> อ๋อปลาบึกใหญ่ครับ พันบาทเอาขึ้นแล้วครับ
ตัววันนี่เด้อ
ตัวหวานเนี่ยครับ
มันเข้ามันเข้าหันได้บ่
แล้วก็ปลาบึก
มันบ่มีอันนั้น
เอาเสียกมัดปลาบึกด้วยครับ
ว้ายไปแล้ว อาดลานเลยปลาบึก
กำลังเอาขึ้นอีกครับปลาบึก ฮานอน โอ้ไส้สวยๆครับปลาบึกไม่แล้วครับตัวนึงพานอ้อนเอาขึ้นอีกแล้วครับ ตัวนี้พานอ้อนยังปลดไม่ได้เลยครับ ได้ปลาบึกมาก
ไปแล้วปลาไปแล้ว
นะครับ
คนตก
ครับ ผลยอตกแล้วกับปลาใหญ่ดึงลงยอแล้วลงน้ำแล้วครับ
ตก ไปแล้วจ้ะ ออกไป
นี่มาอีกตัวหนึ่งครับ
อุ้มลูวัดอุ้มลูวัดอุ้มอุ้ม
ครับปลาบึก
ฮ่าฮ่าลั่น
โอ้ยดึงแต่เสียกมาน่ะจับหางบ่ล่ะ ใส่หยังบัดเนี่ย
ใส่กระมังนี่เนาะ
ผ่านวันจันทร์มาเลยครับ ครับปลาบึกขึ้นมาแล้วครับ
จับดีๆเด้อ
โอ้ยมันสิแง้งก็หา
สิบบวกครับ ใช่สิบบวกครับ
อีกตัวหนึงสินะ
ครับ
มีเสือกอีกปะ
ไม้ครับตัวที่สอง ปลาบึกไส้สวยๆตอนนี้ตาจุกลากเข้ามาแล้ว
หมกบ่เนาะ ต้มยำ ต้มยำแล้วก็พาตอนนี้หน่อยตัวเนาะ เออเป็นแว่นเป็นแว่นตะจุกยกขึ้นดูเห็นบ่เห็นบ่นั่นน่ะ ไปล่ามหลักเดียวกันไปล่ามหลักเดียวกันพูดล่ะ
ไส้สวย
หลักเดียวล่ามสองตัวแล้ว
ๆครับ <coughs> เป็นไงนะครับแม่มื่อเนี่ย
โอ้หมานอยู่ขายออกไปแล้ว
เออ เป็นไงพ่อ
ได้ล่ะ เจ้าอันนั้นเด้
โอ้ปลาไส้สวยครับ ไส้สวยครับปลาในท้องไส้สวยอยู่
ปลานิ้นขายออกแล้ว
ไส้สวยๆเลยครับ ได้ คือจับบอลด้วยนะ อ่ะ
มันบ่ได้ใช่ไหมล่ะไทยกอกอ่ะ
เป็นไงครับทั้งเนี่ยหมานบ่ครับ
โอ้ยบ่เฮ็ดงานอยู่ เฮ็ดงานอยู่เอาเบิ่ง
นี่เพิ่นก็ได้ปลาบึกครับใส่สิบบวกคือกันครับทั้งเนี่ย เป็นไงครับย้อนทั้งนี้หมานกันบ่ครับ
หมานหมานหมาน ก็สู่ฟังแหดอก ฟังแหบ่ เป็ดมันบอก โอ้ละหมองเป็ดโยเพิ่น
เป็นไงเนี่ยครับทั้งนี้หมานบ่ เออ เออ เออได้ปลาปล่อยครับพอได้กันทุกคนครับ แค่ขึ้นให้เบิ่งดู ครับทีมงาน รอบปลากับราชันครับ ทีมงานยอครับ นะครับยอ โอ้ ปลายี่สกครับ ปลาใส่ทางครับ ปลารอบแรก อันนี้ใส่สวย
ปลานี้
ขึ้นไหมนะครับ ปลายี่สก
เอาเสียกไปให้มันเนี่ยค่ะมัน
เอาปลาออกไป จำหน่ายกันนะครับปลาบึกโอ้สวย
ไปน้ำบนเลยค่ะเขาซื้อไปใช้มาถูกเขา สิบสองโลสิบเอ็ดเก้า
สิบเอ็ดจุดเก้าหางมันจุดินน้ำ ตีไปสิบสองโลครับ ตัวนี้
ปลาหลุดก็ได้
<laughs> มาแล้วครับปลาข้อตัวแรกครับ โอ้กำอย่าเป็นผิดทาง
นี่แหละมันเมื่อยมันมุดน้ำตั้งแต่เช้านี่แล้ว
ที่เรียกว่า
แลนมาตอน
เออ
ไม่เรียกคม
แต่ว่าตัวน้อย
ผมนั่งอยู่ผมผมยังเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวกลับไอ้ระวังไอ้มือละลูก หัวกลับหัวหัวแหม
เก้ากระดูกก้อน เก้ากระดูกก้อน
เต่าน้อย
โอ้ใกล้เคียงกัน
ขาดขาดขาด
ไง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 
น่าอุ้มเลยทั้งอกมา กอดคางอุ้มเสร็จ